โดนถามแรงกลางวง พิ้งกี้สาวิกา ไม่ทนตอบชัดท้องหรือแค่ทานเยอะ พิ้งกี้ สาวิกา ท้องหรือแค่ทานเยอะ พิ้งกี้ สาวิกา ตอบตรง หลังโดนทักกลางงานอีเวนต์ ข่าวเด่นวันนี้ทำเอาชาวเน็ตที่ตามลุ้นข่าวดีถึงกับต้องร้องอ๋อ เมื่อนักแสดงสาวสวยพ่วงตำแหน่งดาว TikTok พิ้งกี้ สาวิกาชัยเดช ถูกทักแรงกลางงานอีเวนต์อาหารว่ากำลังจะมีน้องหรือเปล่า งานนี้เจ้าตัวไม่รอช้า รีบเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับแบบตรงๆไม่มียึกยัก รายงานข่าวระบุว่า พิ้งกี้ สาวิกา เพิ่งจัดอีเวนต์อาหารสุดคึกคัก ซึ่งได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีจนหลายคนเรียกร้องให้จัดอีกเรื่อยๆ และแน่นอนว่าในฐานะผู้จัดงาน พิงกี้ต้องรับหน้าที่รีวิวเดินชิมของอร่อยไปเกือบทุกบูธเลยทีเดียว แต่ภาพล่าสุดของ พิ้งกี้ สาวิกา ที่ปรากฏในชุดเดรสสีส้มอมชมพูร่วมออกอีเวนต์นี่แหละค่ะที่กลายเป็นประเด็นร้อน จากชุดที่ดูรัดรูปประกอบกับท่าทางที่เธอกำลัง enjoy กับเมนูอร่อยในมือทำให้ชาวเน็ตจำนวนมากอดที่จะเข้ามาคอมเมนต์ถามกันสนั่นไม่ได้ว่ากำลังมีน้องหรือเปล่า พิงกี้ไม่ปล่อยให้แฟนๆคาดเดานาน รีบเข้ามาตอบคอมเมนต์ตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมว่า ไม่ใช่ค่าแค่ทานเยอะเลยในงานอาหารเยอะมากกก และยังย้ำอีกครั้งว่า ไม่ใช่ค่าแค่มุมกล้องและทานอาหารในงานเยอะเกินค่าต้องชิมเกือบทุกร้านเลยจ้า เฉลยแล้ว ไม่ได้ท้องแต่ เอนเจติ้ง สุดๆ คำตอบที่ตรงไปตรงมาของ พิงกี้ ก็ช่วยคลายข้อสงสัยและสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนๆ ได้เป็นอย่างดี ซึ่งเป็นการยืนยันว่าถึงแม้จะยังไม่มีข่าวดีเรื่องเบบีแต่ พิงกี้ ของเราก็กำลังมีความสุขกับการทำงานและ เอนจอยติ้ง แบบสุดๆไปเลยค่ะ แฟนๆ ที่ลุ้นข่าวดีคงต้องรอไปก่อนนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังสามารถติดตามความสุขของ พิงกี้ ได้จากการเดินชิมอาหารอร่อยๆ กันไปพลางๆก่อนค่ะ